พี่น้อง เฮามาฮอดบ้านน้องมานะแล้ว มีคนยืนรอแล้ว มาแล้วนะคะ มาตามสัญญาแล้ว <laughs> ป๊าด มาจนได้
เอา คือนอนบ่แคแท้ ภูมิเพิ่นเมื่อยบ่
บ่เมื่อยหยังนะ เพิ่นนอนซื่อๆ
เอาบ่
เดี๋ยวจะลงไปแล้ว
เย็นเย็น มาทัวร์บ้านใช่ไหม
ถึงแล้วนะครับทุกคน
แล้ว
ถึงแล้ว ได้มาแล้ว
อันนี้ไม่ใช่นะ ไม่ใช่บ้านผม
สวัสดีครับ บ้านอยู่ตรงหลังไหนอะครับ
ข้างหลัง
<coughs> ครูปอแกนอนอ่ะ แกไม่ลงมา
เอาครูปอไม่เอาคลิปเหรอ
ไม่รู้
อุตส่าห์ได้มาแล้ว
นอน
กินก๋วยเตี๋ยวไหม
แล้วค่อยกิน
ใช่ ถ่ายเสร็จแล้วเราก็กินก๋วยเตี๋ยว
เออ ไหน พาไปดูบ้านหน่อย สวัสดีครับ
ได้เบิ่งช่องเพิ่นอยู่บ่นี่
<laughs> นะ ขอบคุณนะ
เบิ่งตลอด ช่องครูไก่ แล้วก็ช่องครูก้าบ่
แม่นครับ
แล้วก็ช่องอันยังเอนึงอันยังฮักยังเพิ่น
อ๋อ ฮาร์ทบีท
จ้า แล้วก็ครูเป่า
โอ้ ครับ
แล้วก็แม่อีหยังหั่น
แม่หยัง
อายุ
แม่อันที่เพิ่นถ่ายดีๆ แม่อันเพิ่นเป็นหมอลำนั่น
แม่ปิยพรบ่
จ้า แล้วก็อันพวกที่เพิ่นขับรถไอ้ทัวร์นั่น นั่นล่ะเบิ่งสี่ห้าคนละ
อ๋อ
มีตามว่าฮอด เพิ่นฮอดหม่องแสดงไป
อ๋อ
ไปกดเขาเบิ่ง
นี่ติดตามช่องนี้เลยเพราะว่า
ช่องนี้
ช่องแล้วแม่นบ่
อันนี้คือยึดไปแล้ว ช่องนี้
ก็สิมีอันครูไก่แล้วก็ครูอันก้านเนาะค่ะเนาะ
ครับ
ที่อันติดกับอันมะนะตลอด
ครูเป่า
กับเป่าพร้อมค่ะ กับครูเป่าพร้อม
มีทุกคนอันเชียร์ให้มา ให้มา
แต่ผู้บ่ได้เอ่ยนามก็มีดอกค่ะ บ่ฮู้ชื่อ
<laughs> มีแต่ FC บอกให้มาบ้านน้อง บ้านน้อง ก็เลยต้องได้มา
คุณว่าเพิ่นไปคุณลูก
ครับ ครูปอบ่ทันได้ลงมาอยู่ ครูปอลาวอยู่ในรถ
เพิ่งมาทำ
เรานอน บ้านน้องก็อยู่เทิงภู เทิงภูอีหลีเด้อพี่น้อง
อันนั้นไปน้ำพุ ไปน้ำพุงไหมเนี่ย
เออ เห็นใน Google Map มันมีอะไร มันมีน้ำ มีอะไร
น้ำ เถียงอีก เถียงอยู่ตรงนู้น บ้านนะครับ สร้างไม่เสร็จ
เดี๋ยวก็ได้บ้านหลังใหม่แล้วแหละ เดี๋ยวก็เสร็จ
คุณลายสายยาวได้มาหา
โอ้ยแต่ว่าบรรยากาศดีนะชอบแบบนี้แหละ อยู่เงียบๆมีลมมีอะไรอย่างเงี้ย
มันร้อน ฮ้อนบ่
บ่ปานใดอยู่บ้านก็ร้อนคือกัน ได้มาแล้วนะคะทุกคน
อยากไปงานเด้บัดนี้
อันนั้นพ่อไหม สวัสดีครับสวัสดีครับ <laughs> พ่อใหญ่
พ่อใหญ่
นี่บ้านน้อง มาแล้วนะคะทุกคน กรุณาดูให้ถึงแสนซับด้วย
โอ้
โอ้ยครูไก่มาได้ตั้งแสนซับเลยนะเออ
ใช่ไหม คนคือเบิ่งหลาย
ของครูไก่1.1 แสน <coughs> แล้วก็หลักหมื่นทั้งนั้น
ครับ
มาถึงน้องก็ไปทำธุระค่ะ จอดรอน้องตั้งนาน จักส่งแมปให้เราหม้องใด อั่น เรือนอยู่ไสบ่รู้เลี้ยวซอยแรกนั่นล่ะ ซอยอั่นแคบๆกำแพงเออ
กลางบ้าน ใช่ไหมเอาขีดไว้ในกำแพงอันน่ะบ่
ก็เข้ามาซอยนั้นเลย ซอยที่มานะเลี้ยวมาน่ะ
เป็นดินๆน่ะบ่
บ่ บ่เป็นดินก็ซอยที่มานะเลี้ยวมาเลยนั่นแหละ
อ๋อครับ ฮอดแล้วครับพี่น้อง
แล้วจะไปงานวันไหนจ๊ะ พรุ่งนี้
พรุ่งนี้ครับ
โอเค
แต่ก็อยากไปวันนี้แต่มันก็ยังทำธุระ
เหลืออะไร ธุระเหลืออะไร
ไปถ่ายรูปแล้วก็ไปส่งโรงเรียนกศน.
อ้าวบ่ แต่ว่าไปติดต่อกศนไว้แล้วใช่ไหม
ส่วนปัจจุบัน ครับ
เหลือส่งเอกสาร
ใช่ ก็บ่อยาก ทิ้งหั้นล่ะบ่อยากทิ้งการเรียน
อ้าวมันต้องส่ง มันส่งวันหลังไม่ได้เหรอ
ก็อยากส่งมันแล้วเลยเนี่ยเราก็สิจบช้าแหล้ว
หรือว่า เขาเริ่มวันไหนทีนี้นะกศน
ก็เริ่มมานานแล้วแหละแต่เราเพิ่งได้ทำ
อ๋อ
นี่มาโตะเอาน้ำให้ครู่นั่นนี่ขวดน้ำแก
นี่นะคะ น้องก็อยู่แบบนี้แหละบ้านน้องยังไม่เสร็จ
ปุ๊บปอบลงมา
ไปปลุกเอาไป ไปนางบ่วีนดอก ไป
อยาก
ไปไป ครูมาฮอดบ้านหนูแล้วเร็ว
เขาจะไปกินก๋วยเตี๋ยวตอนไหน นี่ล่ะมองคนคู่นะ
แล้วเราค่อยไปกินก็ได้ เดี๋ยวจะไปกินอยู่เพราะว่ายังไม่ได้กินข้าวเลย
อุ้ยลมเย็นแท้แต่ว่าห้องนี้ร้อนไปในห้องยังบ่เก็บ ใครอยากเบิ่งก็เบิ่งได้
ให้เข้าไปดูได้ไหมล่ะ
ได้ มัน รกๆเนาะ
เออแบบเรียวๆนี่แหละเขาจะได้รู้ว่าเราอยู่ยังไง
ผู้ใดน่ะ
ผู้ใดน่ะ คนเดียวกันอยู่วะ ผู้ใดน่ะ
ก็สมัยเรียนเนาะ <chuckles>
เฮ้ยสะอ่อน
แต่ไฟไหม้ไฟช็อตนี่คือไหม้เลยเดะนี่ ผ้าอันนี้
อ๋อเอาผ้า ผูกไว้ใช่ไหม
ใช่ พ่อโจเขามาอัดคลิปในนี่ล่ะ
บ่
แม่นครับแต่ที่มาร้องเพลงน่ะอุ๋งอิ๋งอะขึ้น
อืม พี่โจก็มาแล้วเนาะ
แต่มันรกมากแพนลงข้างล่างนะ
แต่ว่าชอบนะ ชอบบรรยากาศแบบนี้มันอากาศดีมันลมเย็น
ไปท้องทุ่งนา
นี่ก็ติดบ้านพี่ก็ติดทุ่งนานะ แต่ว่าพี่อะ
แต่ว่ามันเฮ็ดได้บ่หลายเพราะมันเป็นเขาแหม ทุ่งนา
อ๋อ เป็นเขา พี่ก็ลัดมาทางไหนบ่รู้ออกสามแยก บ้านอิหยังบ่รู้ก่อนเข้ามาอั่นคำเพิ่มนี่9 กิโลหรือ10 กิโล
บ้านหยัง
แต่ว่าบ่ได้มาทางภูพานเดะบ่ได้เข้าอำเภอเดะ
อ๋อ
ออกปุ๊บมันสิเป็นสามแยก
นางเติงบ่กุดบากบ่
สามแยก แต่ก็อีกประมาณ10 กิโลฮอดคำเพิ่ม
โอ้เย็นเดะ
อืม
ป้าไปไสต่อ
ปาไปปลุกครูปอก่อน มาแล้วนะคะสำหรับใครที่แบบว่ามาบ้านน้องหน่อยมาบ้านน้องหน่อย
ครัว
วัดได้แล้วดอกค่ะ
<laughs> โอ้ยเดี๋ยวก็แล้วดอกแม่ให้น้องน้องไปหาเงินก็แล้วดอก
ค่ะ
<laughs> บ่คือเนาะครูก็ได้
<laughs> โอ้ย FC เยอะพร้อมที่จะ support
ขอบคุณนะคะ มาฮอดมาถึงแล้วครับพี่น้อง
นี่น้องอยู่แบบนี้นะครับ
แต่ก่อนก็อยู่จั่งซี้ล่ะดึกดึกก็จั่งได้เข้าเรือน รับงานอิเวนต์
อืม
พาร์ตไทม์
ไปเฮ็ดงานแม่นบ่
แม่น ชั่วโมงละ50 บาท
ฮะ
ชั่วโมงละ50 บาท
ชั่วโมงละ50 บาท งานหยังอะ
พาร์ตไทม์งานเด็กเสิร์ฟล้างถ้วยล้างจาน
อืม
ก็เทื่อจะได้ร้องเพลงก็ต้องเสิร์ฟก่อน นักร้องก็ต้องท่าคิวร้อง ป่ะเราไปปลุกครูกัน ปลุกปอ จะไปน้ำพุงบ่นี่
มันมีหยังล่ะอยู่น่ะ
ก็มีเป็นน้ำก็มีเถียงผมนำ
เอานาอยู่ติดนั่นบ่
บ่มีนาแต่เป็น
เฮ้ยอันนี้นกอะไรนกเอี้ยงเหรอ
นกแม่นบอกเลขอยู่นี่
นั่น
บอกเลขบัดนี้เลขไปตรงกับตัวที่ผมจุดธูป
ได้ตัวใด เราต้องบอกอีกคลิปหนึ่งเดะนี่
เห็นบ่
เออ
มื้อนั้นผมไปจุดนะผมได้อั่นเลขอั่น969แต่ผมเหลียวไปเห็นน่ะอั่น169
อืม จุดอยู่ไสอยู่ศาลบ่
แม่นครับไปจุด
ที่ไปนำครูไก่น่ะบ่
แม่นครับที่ไปแก้ผม คอกวัวคอกควาย หั้นเด้
เอาลงมาแล้ว
ลงมาแล้วก็คือไปปลูก
<laughs>
ดีครับ
กำลังจะไปปลูก
ดีเลยเดี๋ยว พาไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายดีกว่า ได้ครับ เนี่ยครับ ครับเราบอก
ไปพาครูปอไปเบิ่งเรือน
อ้าว
ข้างใน
บ่มีพัดลมเลย
มาแล้วนะ
มันร้อนมาก
โอ๊ยไม่เป็นไรหรอกค่ะ เราเป็นชาวบ้านค่ะ เราไม่ได้
ใช่ไหม
เออ เราไม่ได้ไอ้นั่น
คือบ่ไปโรงเรียน ลาไปโรงเรียน
<chuckles> อ้าว <laughs>
ไปมาแล้วนี่ มื้อนี้อั่นไปเฮ็ดกับธนาคารเพื่อผมจะเฮ็ดได้ ผมนั่งท่าจนหิวข้าว
เขาเจ้าเฮ็ดให้แล้วไปแอปธนาคารน่ะ
แล้วล่ะครับก็คือได้ย้ายมาใช้แอป อันใหม่ ธนาคารใหม่
ถอนจากอันเดิมใช่ไหม เปลี่ยนธนาคารใช่ไหม
ใช่ครับ ใช่ แต่ก่อนก็บ่เป็นปานนี้เดะครับ แต่ก่อนก็
อืม
น้อยกว่านี้
นี่ครูปอก็มาแล้วนะคะ มาดูน้อง
นี่ล่ะครับถึงแล้ว
แต่ว่ามักบรรยากาศเนาะมันลมดี
ครูปอว่ายังไง บรรยากาศ ร้อน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
คุณแม่เลาติดตามช่องเราเดะนั่นน่ะ
ว่าเป็นหยังครับ
บ่เป็นหยังแม่
เขาสิไปมื้อใด
นี่ครับ แต่ก็อยาก มื้อนี้ก็อยากไปแต่ ยังบ่แล้ว
ค่อยส่งก็ได้เอกสารน่ะ จริงๆ
เป็นหยังสิรับไปนำเด้อบ่
เออ สิรับไปนำ บ่แม่นหยัง มันส่งแค่เอกสารแหม แล้วเราค่อยมาส่งก็ได้
มันแล้วโลด
มันจั่งบ่เสียเวลาไปลาอีกหลายต่อ ลาก็หลาย พรุ่งนี้ก็ไป ฮะ
เสียงไผ
<laughs> เสียงไผ นี่เด้ต้นเสียง
เป็นหยัง
แม่นหยังสาว เธอเว้าหยัง
บ่
นี่แหละค่ะบ้านน้อง พี่น้อง เจอกันคลิปหน้านะคะ เดี๋ยวจะลงประมาณหลายๆคลิป ไปแล้ว
โอ้